ฝูงนกตัวเล็กๆปีกสีเขียวแกมเหลืองน่ารักมากมายพากันบินมาพร้อมกับสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลินกน้อยเหล่านี้พากันบินมาจิกกินเกสรของดอกท้อสีขาวอมชมพูซึ่งกำลังเบิกบานสะพรั่ง หมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านขายของชำแห่งนี้ชาวบ้านปลูกต้นท้อไว้เป็นทิวแถวตามริมสองฝั่งถนนที่หน้าบ้านหลังบ้านในสวนทุกแห่งและริมฝั่งทะเลสาบเอ๋อไห่ ดังนั้นเมื่อถึงฤดูดอกท้อบานคือราวเดือนมีนาถึงเมษายนทั่วหมู่บ้านจึงมีแต่สีขาวอมชมพูงดงามสดชื่นดวงหน้าของผู้คนในหมู่บ้านตลอดจนคนที่เดินทางผ่านไปมาจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้มละไมอย่างมีความสุข เหลินแลงหรือที่พ่อแม่บุญธรรมตั้งชื่อให้เธอเป็นภาษาจีนว่าอาซือซึ่งมีความหมายว่ามีความสุขเมื่อมองดูความงามของดอกท้อไกลออกไปเป็นทิวเขาชางซานท้องฟ้าสีครามปุยเมฆสีขาวถูกสายลมพัดล่องลอยฤดูหนาวแห่งมณฑลยูนนานเปลี่ยนผ่านล่วงเลยไปอีกปีหนึ่งแล้วฝูงนกกระเรียนฝูงสุดท้ายที่โบยบินหากินอยู่ริมทะเลสาบหลังหมู่บ้านโผบินขึ้นท้องฟ้าบายหน้าไปทางใต้เป็นแถวแถวนกเหล่านี้ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นเชื่อกันว่ามันเป็นนกนำโชคจึงไม่มีใครทำร้ายรังแกพวกมันต่างเมตตากรุณาบางคนก็มีน้ำใจเอาปลาโยนให้กินสร้างความยินดีให้กับพวกนกเพราะอาหารหาได้ยากในฤดูหนาวที่เยือกเย็น เหลินแลงหรืออาซือเห็นฝูงนกกระเรียนบินไปทางใต้เด็กสาวก็สะท้อนใจหวนคิดถึงแม่และพี่น้องที่จากมาเมื่อเจ็ดปีก่อนบ้านเก่าถิ่นเกิดของเธออยู่ริมฝั่งแม่น้ำเตงเขตเวียงลางเคอห่างไกลจากที่เธอยืนอยู่มากเธอส่งหัวใจรักและความกตัญญูกตเวทีฝากไปกับฝูงนกกระเรียนที่เธอมักจะเอาปลาโยนให้พวกมันเสมอและพูดบอกกับพวกมันว่า นกกระเรียนจ๋าเวลาที่เธอบินกลับไปทางใต้เมื่อผ่านเวียงลางเคอบ้านฉันช่วยร้องบอกแม่และพี่น้องของฉันด้วยนะจ๊ะว่าฉันอยู่สุขสบายดีและยังคงคิดถึงทุกๆคนไม่เคยลืม เหลินแลงยืนมองดูฝูงนกกระเรียนฝูงสุดท้ายที่บินลับไปในท้องฟ้าด้วยความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ทวินหา ฤดูกาลเปลี่ยนไปสายน้ำไหลรินเวลาผ่านพ้นไปเจ็ดปีแต่ความรักความคิดถึงแม่และพี่น้องยังคงอยู่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงภาพดวงหน้าภาพแววตาอันอ่อนโยนของแม่ปรากฏและฝังตรึงในดวงใจอย่างลึกซึ้งเสียงนกน้อยบนต้นท้อซึ่งกำลังจิกกินเกสรดอกท้อพากันร้องเพลงเจ้ยแจ้วเหลินแลงได้ยินคล้ายๆเสียงหัวเราะของพี่และน้องที่พลัดพรากจากมา คุณยายแม่บุญธรรมของเหลินแลงไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนับตั้งแต่คุณตาจากไปเมื่อปีกลายคุณยายก็เงียบเหงาเศร้าสร้อยต่อมาอีกปีหนึ่งเธออายุครบสิบแปดคุณยายแม่บุญธรรมของเธอก็พูดขึ้นด้วยความรักความห่วงใยว่า อาซือลูกเป็นสาวแล้วถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานมีคู่ครองมีเพื่อนร่วมชีวิตนะลูกเพื่อนของแม่คนหนึ่งเขามีลูกชายเป็นคนดีเราต่างปรึกษากันเห็นดีเห็นงามตามกันว่าจะให้แต่งงานกันเพราะตัวแม่นั้นคงจะอยู่ได้ไม่นาน เมื่อไม่มีแม่ลูกจะได้มีเพื่อนมาช่วยดูแลซึ่งกันและกันนะลูก คุณยายซึ่งเป็นคุณแม่บุญธรรมของเธอบอกดังนั้นอีกสามเดือนต่อมาเหลินแลงหรืออาซือจึงได้แต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อจงเจิงตามที่คุณยายแม่บุญธรรมของเธอต้องการจงเจิงสามีของเหลินแลงเป็นชายหนุ่มที่นิสัยอ่อนโยนขยันขันแข็งรับผิดชอบเป็นโชคดีของเหลินแลงที่ได้คนดีมาเป็นคู่ครอง และหลังจากแต่งงานได้ประมาณครึ่งปีคุณยายแม่บุญธรรมของเธอก็ล้มป่วยแล้วตายจากไปตามวิถีแห่งชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วย่อมต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายไม่มีใครหลีกพ้นแม่บุญธรรมของเธอทิ้งมรดกอันเป็นที่ดินเงินทองบ้านหลังใหญ่และร้านขายของชำให้เธอรับช่วงสืบต่อเป็นทุนในการดำเนินชีวิตทำให้เธออดีตเด็กหญิงผู้ยากจนชาวเวียงลางเคอกลายเป็นอาสื่อเจ้าของร้านค้าที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านริมทะเลสาบเมืองต้าหลี่มณฑลยูนนาน ย้อนกลับลงไปทางใต้รัฐฉานไกลแสนไกลณเวียงลางเคอที่บ้านหลังเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำเตงอันเป็นถิ่นกำเนิดของเหลินแลง แม่ผู้ซึ่งเข้าสู่วัยชราของเธอกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านสิบปีผ่านไปลูกสาวคนโตของแม่แต่งงานแล้วเหลือเพียงลูกสาวคนที่สามและลูกชายคนสุดท้องซึ่งเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นชีวิตของแม่สบายขึ้นกว่าเดิมบ้างเพราะลูกๆต่างเติบโตช่วยกันทำงานในไร่นาได้แล้วทำให้แม่พอมีเวลาว่างได้พักผ่อนทั้งยามเช้าและยามเย็น ลูกสาวคนโตของแม่แต่งงานแล้วกับหนุ่มชาวนาในหมู่บ้านเดียวกันแยกเรือนไปแต่ก็ยังหมั่นมาเยี่ยมเยียนเอาของกินของใช้มาให้แม่เสมอแม่เบาใจและหายห่วงลูกสาวคนที่สามไปเป็นลูกจ้างตัดเย็บเสื้อผ้าที่ร้านในตลาดกาดหลวงไปเช้าเย็นกลับมีรายได้ไม่มากแต่ก็พอจุนเจือตนเองและครอบครัวตามประสาคนจนส่วนลูกชายคนสุดท้องของแม่อายุสิบสี่ปีเป็นเด็กฝึกงานอยู่ในโรงสีไฟเวียงลางเคอ ลูกๆที่อยู่กับแม่ล้วนเป็นคนดีว่าง่ายสอนง่ายไม่เกเรไม่ดื้อรั้นมีหัวคิดตั้งใจทำมาหากินไม่น่าห่วงทั้งสามคนชาวบ้านที่เป็นเพื่อนบ้านของแม่มักพูดว่า
สวยหลี เธอนี่โชคดีนะ เธอมีบุญ แม้สามีของเธอจะตายจากไป แต่ลูกของเธอก็ล้วนว่าง่ายสอนง่าย มีความกตัญญู
และบางคนก็บอกว่า
สวยหลี เธอลำบากมานาน แต่ตอนนี้ลูกๆของเธอเติบโต เป็นคนดีทั้งสามคน เธอสบายแล้ว ไม่เหมือนลูกของฉัน เกเรเหลือเกิน
ชาวบ้านส่วนใหญ่ลืมไปแล้วว่าแม่มีลูกสี่คนพวกเขาคิดว่าแม่สวยหลีมีลูกเพียงสามคนเท่านั้นไม่มีใครพูดถึงเหลินแลงลูกสาวคนที่สองของแม่ที่จากไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมาแม่นั่งอยู่หน้าบ้านเฝ้าจ้องมองดูดอกทานตะวันซึ่งกำลังเบิกบานเป็นสีเหลืองทองผ่องใสดอกทานตะวันเหล่านี้เป็นดอกไม้ซึ่งลูกสาวคนที่สองของแม่ส่งเมล็ดฝากพระธุดงค์รูปหนึ่งมาให้แม่เพาะเมล็ดและปลูกไว้บนลานดินหน้าบ้านพอมันเติบโตเบิกบานแม่เห็นครั้งใดก็น้ำตาเอ่อเต็มตาหวนคิดถึงลูกสาวคนที่สอง เหลินแลงเหลินแลงลูกแม่ แม่ได้แต่ยืนรำพึงป่านชะนี้ลูกสาวคนที่สองของแม่คงจะอายุยี่สิบปีแล้วเป็นสาวแล้วหน้าตาของลูกจะเป็นอย่างไรหนอ ใจเถิงใจเถิงคิดถึงคิดถึงเหลือเกิน เหลินแลงเหลินแลงลูกแม่ แม่จ้องดูดอกทานตะวันตัวของแม่อยู่ลางเคอแต่ใจแม่เลื่อนลอยข้ามฟ้าข้ามดอยคิดถึงลูกที่จากไปอยู่มณฑลยูนนานทุกวันคืนแม่เฝ้าเพ้อเฝ้าฝันว่าสักวันเหลินแลงจะกลับมาให้แม่ได้เห็นสักครั้งก่อนที่แม่จะตายวันใดยามแม่หลับฝันฝันว่าลูกกลับมาแม่ดีใจสุดชีวิตแต่ครั้นเมื่อรู้สึกตัวตื่นมองไม่เห็นลูกความโศกเศร้าอาลัยความเสียใจของแม่ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณในดวงใจแม่คนที่ชาวบ้านคิดว่ามีความสุขนั้นไม่มีความสุขเพราะแม่ระทมทุกข์ด้วยความคิดถึงลูกสาวคนที่สองผู้จากไป แม่สวดมนต์ไหว้พระทำบุญครั้งใดก็ขอพรจากองค์พระเจ้าพาราเสมอเสมอ สาธุ ข้าแต่องค์พระเจ้าพารา ขอให้บุญจงนำพาให้เราแม่ลูกได้กลับมาพบกันด้วยเถิด อย่าให้ต้องพลัดพรากจากกันชั่วชีวิตเลย ย้อนกลับไปทางเมืองต้าหลี่มณฑลยูนนาน ณ หมู่บ้านริมทะเลสาบเอ๋อไห่ อันเป็นบ้านของเหลินแลงหรืออาซือ ลูกสาวคนที่สองของแม่ ซึ่งตอนนี้แต่งงานแล้ว เธอกำลังวาดฝัน วางแผนว่าจะให้จงเจิงสามีผู้แสนดีของเธอพากลับไปเยี่ยมบ้านที่เวียงลางเคอ จงเจิง สามีของเธอบอกว่า อาซือจะเป็นไรไปเล่า หากเธออยากไป ฉันก็จะพาไป เงินทองค่าเดินทางของเราก็มีอยู่ ปลายปีหมดฝนเมื่อไรเราจะออกเดินทาง ฉันก็อยากจะไปเที่ยวเวียงลางเคอ บ้านเกิดของเธอเช่นกัน เหลินแรงดีใจสุดประมาณ เฝ้ารอคอยให้ถึงฤดูหนาว ด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้นยินดี แต่แล้วพอใกล้จะหมดฤดูฝนก็ได้ยินข่าวร้าย ปีนั้นเป็นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก มีข่าวกองทัพทหารญี่ปุ่นนับหมื่นแสน บุกรุกเข้ามาโจมตีประเทศจีน เกิดสงครามใหญ่รบพุ่งกันอย่างรุนแรง กองทัพของจักรพรรดิญี่ปุ่นบุกรุกไล่เข้ามาจนถึงมณฑลหูหนานแล้ว มีคำเล่าลือจากปากต่อปากว่า กองทัพญี่ปุ่นบุกเข้ามาถึงหูหนานแล้ว เข็นฆ่าผู้คนตายเป็นใบไม้ร่วง ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างพากันตระหนกตกใจ แล้วเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นจริงๆ อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ทางราชการเมืองต้าหลีมีคำสั่งให้ผู้ชายที่อยู่ในวัยหนุ่มทุกคนต้องไปเป็นทหารเพื่อทำสงครามต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งขณะนั้นยึดเมืองจีนได้หลายเมือง คุณพระช่วย จงเจิงสามีของเธอก็ถูกเกณฑ์เข้าไปรบ เหลินแรงเดินร้องไห้ไปส่งสามีของเธอขึ้นรถทหารคันใหญ่ที่มาคอยรับ เธอสะอื้นให้อาลัยอาวรณ์เป็นห่วงสามี ด้วยไม่รู้ว่าจะถูกส่งไปรบที่ไหน เมื่อไหร่จะได้กลับคืนมา และสิ่งที่น่าห่วง น่ากังวลอีกประการหนึ่งก็คือ เธอ เธอกำลังตั้งท้องได้สามเดือน กลับมานะจงเจิง กลับมาเร็วๆนะ ฉันและลูกจะรอคอยให้เธอกลับมา เหลินแรงสะอื้นให้คร่ำครวญ ยืนมองตามรถบรรทุกทหารที่พาจงเจิงสามีของเธอและชายหนุ่มคนอื่นๆในหมู่บ้านแล่นห่างออกไป ห่างออกไปจนลับตา แล้วหลายเดือนต่อมาเหลินแลงก็คลอดลูก ลูกของเธอเป็นเด็กชายหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู เธอเลี้ยงลูกน้อยตามลำพังกับพ่อแม่ของสามีที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ข่าวคราวของโจงเจิง สามีของเธอเงียบหาย เขาไม่ได้กลับมาเยี่ยมเธอเลย และปีต่อมาเมื่อลูกน้อยอายุได้หนึ่งขวบ ทางการก็ส่งคนมาแจ้งว่าจงเจิงและชายหนุ่มอีกหลายคนที่ไปรบด้วยกันจากหมู่บ้านแห่งนี้ได้เสียชีวิตแล้วในสนามรบ ศพของเขาสูญหาย ไม่สามารถนำกลับมาให้หมู่ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีได้ เหลินแลงหรืออาสื่ออุ้มลูกน้อยฟังข่าวร้ายนั้นด้วยจิตใจที่ร้าวรานแหลกสลาย สงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นยังคงดำเนินต่อไปอย่างรุนแรง กองทัพญี่ปุ่นรุกคืบหน้าเข้ามาทุกทิศทาง เด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่เหลืออยู่ต่างถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารจนหมดสิ้น หมู่บ้านอันเป็นที่อยู่อาศัยของเหลินแลงจึงมีแต่คนสูงอายุ เด็กๆและผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่จะหาคนหนุ่มไม่มีเลย และอีกไม่นานหลังจากนั้นกองทัพญี่ปุ่นก็ย่าตราเข้ามาสู่มณฑลยูนนาน เครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากประดุจฝูงนกยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าทั้งกลางวันและกลางคืน เมืองและหมู่บ้านที่เธออาศัยอยู่ถูกโจมตีด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดหลายครั้งหลายหน จนชาวบ้านต่างพากันอพยพหลบหนีเอาชีวิตรอดพ่อแม่ของจงเจิง สามีของเธอก็เสียชีวิตจากระเบิดที่ทิ้งลงมา เหลินแลงตัดสินใจอพยพ เธอรวบรวมของมีค่าอันได้แก่เงินทอง ซึ่งพ่อแม่บุญธรรมของเธอสั่งสมไว้ให้ ใส่หีบห่อ อุ้มลูกน้อยเดินทางมุ่งหน้า กลับคืนสู่เวียงลางเคอ นั่งรถยนต์บ้าง นั่งเรือกลไฟบ้าง รอนแรมมาเป็นเวลานานหลายวัน ผลที่สุดก็กลับไปถึงเวียงลางเคอ ซึ่งเคยอยู่อย่างอบอุ่นกับแม่และพี่น้อง เมื่อสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา วันที่เหลินแลง หญิงสาวแม่ลูกอ่อนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เดินทางกลับถึงบ้านนั้นเป็นยามบ่าย สิบเอ็ด ปีผ่านพ้นไป หมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำเตงของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากเท่าใดนัก ต้นไม้ใหญ่หลายต้นที่เธอเคยเห็นก็ยังคงยืนตระหง่านอยู่บ้านเรือนหลายหลังสมัยเก่าก็ยังอยู่ที่เดิม แม้จะมีอีกหลายหลังปลูกเพิ่มเติมขึ้นมา เชิงดอย ต้นเป่าก็ยังคงออกดอกเหลือง คล้ายจะต้อนรับการกลับคืนมาของเธออย่างยินดี เหลินแลง อุ้มลูกน้อยหอบหิ้วหีบห่อของพรุงพรังลงจากเกวียนที่จ้างมาเดินเข้าบ้าน บ้านของแม่และบ้านของเธอ ทันทีที่ก้าวล่วงเข้าประตูไป สุนัขสองตัวก็วิ่งออกมาเห่า หญิงชราคนหนึ่งโผล่ออกมามองอย่างแปลกใจ ทันทีที่แลเห็นกัน ต่างคนก็ต่างตกตะลึงในตอนแรก แต่แล้วอึดใจต่อมาต่างฝ่ายต่างก็หวีดร้องด้วยความตื่นเต้นดีใจสุดชีวิต เหลินแรงบอกว่า แม่จ๋า แม่จ๋า ลูกกลับมาแล้ว ในขณะที่แม่ก็สะอื้นให้คร่ำครวญด้วยความยินดีอย่างเหลือล้น น้ำตาไหลพรากกลบในตาทั้งสองข้าง แม่พูดว่า เหลินแรง เหลินแรงลูกแม่ เหลินแรงจริงๆเหรอ แม่ฝันไปหรือเปล่า เหลินแรงและแม่ต่างร่ำไห้รำพึงรำพัน แม่นั้นดีใจ มีความรู้สึกว่าดวงใจที่สูญหายไปนานสิบเอ็ดปี บัดนี้ได้ลอยกลับคืนมาแล้ว น้องชายของเธอวิ่งไปตามพี่สาวคนโตให้มาพบเธอทันที ความรู้สึกของแม่ยามนี้เป็นความสุขที่มากล้น จนไม่อาจจะหาคำพูดใดๆ มาเปรียบให้เสมอเหมือนได้ ความคิดถึงความใฝ่ฝันตลอดเวลา สิบเอ็ด ปีที่แม่รอคอยทุกวันคืนได้กลายเป็นความจริง ดวงใจของแม่กลับคืนมา ดวงใจของแม่กลับคืนมา แม่กอดเหลินแรงไว้แนบอก ในขณะที่พี่และน้องของเธอก็พากันอุ้มหลานน้อย โอบกอดประทับรับขวัญ เวลา สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่เหลินแรงจากไป บ้านน้อยหลังนี้ไม่มีวันใดเลยที่จะเต็มไปด้วยความสุขเท่ากับวันนี้ วันที่เหลินแรงกลับคืนมา แม่และพี่น้องทุกคนต่างต้อนรับเหลินแรงด้วยความรักความอบอุ่นสุดหัวใจ เวียงลางเคอและบ้านน้อยริมฝั่งแม่น้ำเตงเป็นสถานถิ่นสงบสุขไม่ถูกโจมตีจากเครื่องบินทิ้งระเบิดเหลินแรงและลูกน้อยจึงพักอาศัยอยู่กับแม่อย่างผาสุกเธอใช้ความรู้ด้านการค้าขายซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่บุญธรรมมาเป็นวิชาชีพเลี้ยงชีวิตเหลินแรงเปิดร้านขายของชำในหมู่บ้านโดยเงินทุนที่เป็นมรดกที่ได้มาเป็นทุนวันเวลาผ่านไปผ่านไปถึงปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คือประมาณอีกปีเศษต่อมาสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงกองทัพญี่ปุ่นแพ้สงคราม วันหนึ่งขณะที่เหลินแรงกับลูกตัวน้อยและแม่ของเธอกำลังนั่งอยู่ด้วยกันในร้านขายของพลันสายตาของเธอก็เหลือบแลไปเห็นชายคนหนึ่งรูปร่างผอมซูบโซจูงม้าต่างตัวหนึ่งเดินเข้ามาหยุดยืนมองดูเธอและลูกที่หน้าร้านโอ้โอ้ใครนั่นเธอฝันไปหรือเปล่าตาเธอฝาดไปหรือเปล่าทันทีเมื่อสายตาประสานกันเหลินแรงก็ผวาลุกขึ้นพลางหวีดร้องสุดเสียงด้วยความยินดี
จงเจิง จงเจิง
ต่างคนต่างผวาเข้าหากันด้วยความตื่นเต้นโดยเฉพาะเหลินแรงเธอคิดว่าจงเจิงได้ตายจากไปแล้ว จากข่าวของทางการที่ส่งมาแต่จงเจิงกลับมาเขาเขายังไม่ตายเขาเล่าว่าเขาถูกข้าศึกจับไปถูกบังคับให้เป็นเชลยต้องทำงานหนักในค่ายกักกันอยู่นานปีหนึ่งเมื่อสงครามสงบญี่ปุ่นถอยทัพกลับเขาจึงได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระเมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าบ้านเรือนในหมู่บ้านริมทะเลสาบถูกระเบิดจากเครื่องบินพังทลายพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตทั้งสองคนชาวบ้านที่ยังหลงเหลืออยู่บอกให้รู้ว่า จงเจิงทางการจีนส่งข่าวว่าแกตายในสนามรบศพสูญหายพ่อแม่ของแกไม่อยู่แล้วระเบิดลงหนักที่หมู่บ้านของเราเมียของแกบอกพวกเราว่าเธอจะอพยพกลับไปอยู่เมืองที่เธอจากมา จงเจิงรู้ว่าเหลินแรงอยู่ที่บ้านนากงเขตเวียงลางเคอเพราะเธอเคยบอกเขาไว้เขาจึงออกเดินทางจากยูนนานเพื่อติดตามค้นหา จนในที่สุดก็ได้มาพบกันในวันนี้
จงเจิงฉันดีใจที่เธอกลับคืนมาที่ลูกของเรานะฉันตั้งชื่อว่าจงเจิงตามชื่อของเธอ
เหลินแรงบอกจงเจิงผู้เป็นสามี แม่และพี่น้องของเหลินแรงต่างพลอยดีอกดีใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคนที่คิดว่าตายจากไปแล้วได้กลับคืนมา จงเจิงตัดสินใจพักอาศัยสร้างชีวิตสร้างฐานะอยู่ที่เวียงลางเคอเปิดกิจการร้านค้าขายของที่กาดหลวงด้วยความมุ่งมั่นขยันขันแข็งไม่นานเท่าใดนักร้านค้าในกาดหลวงของจงเจิงก็มีความมั่นคงเพราะขายดีด้วยมีผู้นิยมเข้าไปซื้อของส่วนที่ดินของเหลินแรงและจงเจิงในหมู่บ้านริมทะเลสาบเอ๋อไห่อันเป็นทรัพย์มรดกของคนทั้งสองก็ยังคงอยู่ต่อมาเมื่อบ้านเมืองฟื้นตัวทางเศรษฐกิจภายหลังสงครามแล้วที่แถวนั้นก็กลายเป็นทำเลทองมีคุณค่าเหลินแรงและจงเจิงสามีได้เดินทางกลับไปดูเมื่อเห็นว่าพอมีราคาจึงขายไปนำเงินที่ได้มาดำเนินชีวิตอยู่ที่กาดหลวงเวียงลางเคอ การเวลาผ่านพ้นไปอีกสิบปีบ้านหลังเก่าของแม่บัดนี้ได้ถูกปรับปรุงเป็นบ้านหลังใหม่ที่งดงามมั่นคงแล้วแม่อายุมากขึ้นชราภาพลงตามกาลเวลาวิถีชีวิตอันทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสของแม่ได้ผ่านพ้นไปตอนนี้ ลูกๆทั้งสี่คนของแม่ต่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่และมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน คนที่มั่งคั่งเป็นปึกแผ่นที่สุดก็คือเหลินแลงลูกสาวคนที่สอง เหลินแลงเป็นลูกที่ดีมีความกตัญญูเฝ้าดูแลตอบแทนพระคุณของแม่ตลอดเวลาไม่ละเลยกับพี่น้องเหลินแลงก็เจือจุนไม่ทอดทิ้ง แม่มักจะออกมาเดินเล่นนั่งเล่นที่สวนดอกไม้หน้าบ้านซึ่งมีดอกไม้นานาชนิดกำลังออกดอกเบิกบานส่งกลิ่นหอมรวยริน แม่แม่ผู้แก่ชรานั่งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ดวงตาของแม่แลดูหลานตัวเล็กๆสองสามคนกำลังวิ่งเล่นกัน ส่งเสียงหัวเราะกันยังมีความสุขแม่เห็นแล้วแม่ได้ยินแล้วก็หวนคิดถึงความหลังอันเป็นอดีตของชีวิตแต่ก่อนมาคิดไปคิดไปก็สะเทือนใจเผลอตัวหยาดน้ำตาใสๆเออท้นเต็มเบ้าตาแล้วหลั่งไหลออกมาอาบแก้มหยาดน้ำตาของแม่มิใช่หยาดน้ำตาแห่งความเศร้าโศกแต่เป็นหยาดน้ำตาแห่งความปีติเอิบอิ่มใจที่ความทุกข์ความยากผ่านพ้นไปแม่และลูกหลานทุกๆคนต่างมีความสุขกันแล้ว
ยายจ๋า ยายจ๋า ยายร้องไห้ทำไมจ๊ะ
เหลินคำลูกสาวตัวน้อยของเหลินแลงซึ่งเล่นอยู่ใกล้ๆเหลือบมาเห็นและร้องถามอย่างไร้เดียงสา ยายรีบยกมือขึ้นปาดน้ำตาพูดตอบหลานน้อยว่า ยายยายไม่ได้ร้องไห้หรอกลูกผงมันเข้าตายายน้ำตาจึงไหลออกมา ตอบหลานแล้วก็ยิ้มให้หลานน้อยวิ่งเข้ามากอดพูดจาฉอเราะประจอประแจ โอ้โอ้ชีวิตชีวิตของแม่ตอนนี้ช่างเป็นชีวิตที่แสนสุขแสนสุขสุขเหลือเกินสุขจนสุด พรรณนา